สวัสดีครับวันนี้ผมจะไป present โครงงานสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับเรื่องประตูประตูอัตโนมัติครับจะทำโดย เด็กชายเยอะครับพนมบุงเลขที่สอง ยานวุฒิเหล่าคล้องเลขที่สามดุลวัฒน์สุราสร้อยเลขที่สี่ ดุลวัฒน์สุวรรณแก่เลขที่เจ็ด Worapat Hatthaphanom เลขที่สองอภุรินาศาสตร์เลขที่สี่ครับ
Come here sir. ผมจะอธิบายครับ และนี่คุย นี่คือบอร์ด Arduino คือแพลตฟอร์มที่ใช้พัฒนาโปรเจกต์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านการโปรแกรมใน Arduino ไอ ดี อี
อัลตราโซนิกเซนเซอร์ คืออุปกรณ์ที่ใช้คลื่นเสียงความถี่สูงในการตรวจจับระยะห่างระหว่างตัวเซนเซอร์กับวัตถุโดยรอบ โดยการส่งคลื่นเสียงออกไป แล้วรับคลื่นสะท้อนกลับมาเพื่อคำนวณระยะห่างครับ
การทำงานของเซ็นเซอร์ คือพอมีวัตถุอยู่ในระยะที่กำหนด จะทำการส่งข้อมูลไปที่บอร์ดสมองกล
พอมีวัตถุในระยะ สิบ เซนติเมตร อัลตราโซนิกเซนเซอร์จะส่งข้อมูลไปที่บอร์ดผ่านสายจัมเปอร์ และบอร์ดจะส่งข้อมูลไปที่เซอร์โวมอเตอร์ผ่านสายจัมเปอร์ ทำให้มอเตอร์เปลี่ยนจาก ศูนย์ องศาเป็น เก้าสิบ องศา
มาครับผมสาธิตวิธีการทำนะครับอย่างแรกทำการเสียบสายทำให้มันบอดใช้งานได้ก่อนนะครับ นี่นะครับ พอมีวัตถุอยู่ในพอตอนนี้ยังไม่มีวัตถุอยู่นะครับ ยังไม่หมุนนะครับ แล้วเราจะทำการขี่รถนะครับ ระยะมีนะครับเราก็จะทำการเปิดนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ขอบคุณครับผม